สรุปยอดทำบุญช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงในเดือนพฤษภาคม 2567 ของกลุ่มเมตตาบารมีค่ะ ผู้ที่มอบพระมาให้ประมูลมีดังนี้ รายชื่อผู้ที่ร่วมทำบุญทั้งหมดมีดังต่อไปนี้ค่ะ ยอดทำบุญในครั้งนี้ 42,650 บาท มียอดคงเหลือจากเดือนเมษายนจำนวน 59,900 บาท รวมทั้งหมด 102,550 บาท เมย์ได้เป็นตัวแทนทุกท่านนำเงินไปมอบให้กับผู้ป่วยแล้วจำนวน 6 ครอบครัว โดยให้ครอบครัวละ 5,000 บาท รวมมอบแล้ว 30,000 บาท คงเหลือ 72,550 บาท ในจำนวนนี้จะนำไปสมทบช่วยเหลือผู้ป่วยอีกในเดือนมิถุนายนนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ร่วมช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีความเดือดร้อน ขอให้ครอบครัวของทุกท่านมีแต่ความสุข บุญหนุนนำให้มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู ขอให้พบแต่ความเจริญนะคะ